กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะมื้อนี้ป้าบนคนอีสานมาติดตามแนวทางความฝันกับคุณยายคูนค่ะ คุณยายคูนเพิ่นฝัน ฝันเห็นสามีเก่าที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะ
อืมเสียชีวิตไปแล้ว ฝันเห็นก็บ่เคยฝันเพิ่น บ่ได้ฝันเห็นเพิ่นเหิงแล้ว
ค่ะ แต่ว่า
เมือบ้านก็ฝันเห็นแต่แม่ใหญ่
แต่ว่าเฮือนโหเป็นหกหกจนนอนบ่ได้
เออ เรือนรกบ่จักแนวใดแนวใด โอ๊ย พ่อใหญ่เพิ่นนอนมันก็แปลนอยู่ดอก
จนบ่มีทางย่าง
บ่ บ่จักสิย่างไปก็ว่าจั่งใดจะบ่ปัดบ่กวาดก็อยู่ในบ้าน อยู่ในบ้านก็เพิ่นนอนเพิ่น รกก็เพิ่นนอนเด้อหั้น
ค่ะ ค่ะ เรื่องราวความฝัน
โอ๊ย ข้อยว่าข้อยบ่นอนบ่ได้ข้อยว่าสามฝัน
ของคุณยายเพิ่นจะให้แนวทางตัวเลขแนวใดค่ะ
<chuckles>
ไปฟังเบิ่งนำกันค่ะกราบสวัสดีค่ะ คุณยายคูณค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ มาติดตามแนวทางความฝันกับคุณยายคูณเนาะโค้งสุดท้ายบ่ได้มาเอาสำเนาะ
อืม แล้วบ่เอาศูนย์มันมีศูนย์อยู่ บ่จักเนาะว่าเห็นคนตายเขาบ่จักคนเนาะ
ค่ะ
<chuckles> ว่าเพิ่นมามักหั้นนะ โอ๊ย เพิ่นบ่มาเนาะ ข้อยว่า โอ๊ย ฝันก็เอาไปเสี่ยงเบิ่งก็บ่เป็นเรื่องเขาบ่แม่นบ่แม่น
ฝันจังไรมารอบนี้
ฝันเห็นพ่อใหญ่ว่าขึ้นเรือนเพิ่น
มางวดนี้
เรือนเพิ่นหลังบักใหญ่รกรก เพิ่นก็นอนอยู่ในเสื่อใดเพิ่นหั้น หมู่ข้อยก็สิไปหานอน ข้อยว่านอนบ่ได้ดอกมันรกหลายข้อยว่า เรือนนี่รกหลายข้อยบ่ได้มาเหิงแล้วข้อยว่ามันรกข้อยว่า ข้อยเว้าจั่งซั้นใดหั้น
ค่ะ
เว้ากับอีนายบางหั้น อีนายบางเลาก็นอนจั่งซั้นแหล้ว รกเพิ่นก็นอน
เฮือนพ่อใหญ่นี่คือเป็น
หะ
เป็นเฮือนสามีคุณยายเองแม่นบ่
เออ เรือนเพิ่นบ่แม่นเรือนนี่ เรือนเพิ่นเฮ็ดใหม่ใด บ่แม่นเรือนเก่าใด ข้อยฝันนี่
สามีที่
เพิ่นเสียชีวิตแล้ว เออ
โอ้สามี
เรือนเพิ่นเฮ็ดใหม่หลังบักใหญ่ ข้อยก็ขึ้นไปแล้วบัดสิไปนอน ตกฝันนะ สิไปนอนไปเห็นในบางนอนอยู่รกรก ข้อยว่าจั่งใดบ่ปัดแหน่ ข้อยบ่ได้มาเหิงแล้วตั่วว่า ข้อยหั้นบ่ได้มาเหิงแล้ว ข้อยว่ามันบ่ทันออกเหิงแล้วเดะ <chuckles> เพราะว่าอายุเลาก็เก้าห้าเนาะ
อายุเก้าสิบห้าแต่
เออ เก้าสิบห้า
แต่ว่าเพิ่นอยู่เฮือนบ่
เออ เพิ่นก็นอนอยู่เรือนหั้นติ พ่อใหญ่หั้น นอนอยู่เรือนเพิ่นหั้นข้อยก็ขึ้นไป
บ้านนี้ ผู้หญิงที่ชื่อว่ายายบางนี่
เออ เพิ่นในบาง
อยู่อยู่นำกันบ่กับสามีคุณยายจังซี่
บ่ เพิ่นอยู่ต่าง เออ บัดนี้เพิ่นก็มานอนนำเรือนเดียวหั้นแหละ มานอนเรือนเดียวพ่อใหญ่หั้นแหละ เรือนพ่อใหญ่หั้น
อ๋อเพิ่น
เออ เพิ่นก็มานอนเรือนพ่อใหญ่ ข้อยก็ขึ้นไป ขึ้นไปจั่งใดเรือนรกแต่บ่จักกวาดจักปัดจั่งใดสินอนเป็นตั่วว่า เรือนรกข้อยว่ามันมีหกนำบ่ข้อยว่า เห็นบ่คือฝันไกลเนาะ
หกมันมีหกนำบ่บ่
ป่าหก เออ หกเก้าห้าบ่
คิดว่าหกเก้าห้าแม่นบ่
เออ ข้อยก็แปลจั่งซั้นแหล้ว ของมันหกเนาะ มันก็มีหกล่ะ มันก็มีหกนำแหล้วข้อยว่า ป่าหกรกเรือนน่ะ
หกเก้าหกเก้าห้า
ข้อยว่าข้อยบ่ได้ บัดนี้แม่หญิงนี่เพิ่นก็เอามาบังก็มี เพิ่นเอาข้อยมาบังก็มีแล้วสองคน
ผู้หญิงที่ที่ขึ้นมาเฮือนเพิ่นยังมีชีวิตบ่
เออ ยังมีชีวิตคือกันกับข้อยบ่ทันตาย
มีชีวิตสองคน
เออ
หัวสิบ่เป็นสี่สี่ซะบ่
เออ จักแหล้ว
ผู้หญิงสองคน
มันสิมีบ่ข้อยย้านเขาเอามาบัง บางทีเพิ่นก็เอาบังก็มีนะ มันสิมีสี่อยู่บ่
แต่เก่าเพิ่น
อ๋อ ผู้หญิงสองคนเนาะ ย้านว่าเพิ่นเอามาบัง
หรือว่าศูนย์สี่บ่
เออศูนย์สี่บ่เพิ่นตายแล้วมันมีศูนย์เด้เนาะ
ศูนย์สี่สี่
มันเป็นศูนย์เด้นะ
เพราะ
ศูนย์บัดนี้เอาตามอายุเพิ่นหั้นมันก็เก้าเด้ เก้าห้า เรือนก็ห้าล่ะ
เฮือนกะเฮือนกะ
เออข้อยเลขออกคือมื้อนี้มื้ออื่นมื้อฮื้อข้อยมาฝันเห็นแล้วนะ บัดนี้ข้อยฝันคืนนี้ฝันว่าเฮ็ดข้าวปุ้นบ่แม่นดอกเขาว่า
เมื่อคืนนี่ก็ฝันอีก
เออ คืนนี้ก็ฝันว่าคั้นข้าวปุ้น คั้นข้าวปุ้นหั้นตัวเอง
ห่วยบ่แม่นสิได้เงินบ่
จะได้คั้นข้าวปุ้นบักหลายหลาย เขาว่าเด็กน้อยอันนี้ซะ กูเมื่อยแล้วคั้นข้าวปุ้นเอาไป อ่า วันเองเด้อตัวว่า คั้นให้หมดแล้วตัวว่า <laughs> คั้นข้าวปุ้น
สิบีบกระปุ้นแบบโบราณเฮ็ดนั่นบ่
บีบข้าวปุ้นเออ บีบข้าวปุ้นให้จนเมื่อยตัวเองค่ะ สร้างฝันคืนนี้ติ <laughs> บีบข้าวปุ้นสร้างเป็น ก็จะเคยฝันว่าบีบข้าวปุ้นเว้ย
แต่ว่าฝันเกี่ยวสามีเสียชีวิตนี่สิบ่มีศูนย์บ่ฮึ
เสียชีวิตนี่สิมีศูนย์อยู่บ่จักนะ เก้าศูนย์ห้าบ่
เก้าห้า
เก้าศูนย์ห้าบัดนี้มันหกคันเด้ มันบ่มีหกบ่
เก้าศูนย์ห้า
อืม เพราะว่ามีเก้าศูนย์ห้าอือ
เป็นตัวกันเนาะ เก้าศูนย์ห้า
เก้าศูนย์ห้าอายุเพิ่นได้น่ะ
แต่ว่า
อายุเพิ่นเกิดเออ
หก หกเก้าห้านี่เป็นอายุเพิ่นเก้าสิบห้าปีเนาะ
ตาย เออ เออ บัดนี้เรือนหั้นก็หกบาดนี้
แต่ว่าเฮือนนั้นหกหลายเอาหกใส่
เออ หกใส่
ได้สามตัวหกเก้าห้า
อือ หกเก้าห้า
เป็นตัวกันนี่ก็คือเก้าศูนย์ห้าเนาะ
อืม
เก้าศูนย์ห้า
ลองเบิ่งเบิ่งบาด
เพิ่น
เสี่ยงเบิ่ง
เพิ่นบ่มีชีวิตนี่ก็เป็นศูนย์
อืม สิมีศูนย์อีกบ่
ผู้เฒ่าเป็นเก้าเฮือนเป็นห้าจั่งซี้เนาะ
อืม เพิ่นก็เก้าคือกันเนาะ
ค่ะ
เก้าห้าเพิ่นเสีย บัดนี้เรือนก็ห้า
เฮือนก็ห้า
เรือนก็ห้าบัด
ผู้เฒ่าก็เก้าจั่งซี้เนาะ
ผู้สาวก็เก้า เก้าห้าอีก <laughs> บ่ถูก ถูกเรือน เรือนก็หก
งวดที่แล้วนั้นฝันเห็นคนบ่มีชีวิตก็บ่เอาศูนย์
หั้นแหล้วเขาว่าบ่เคยเห็นเพิ่น เพิ่นว่านะ หักเพิ่นมามักหั้น เอ่อ สอง เอ่อ แม่หญิงสองผู้ชายสองเขาเว้าเนาะ
ค่ะ
บัดนี้บ่เคยเห็นเขาไดเขาว่า จักคนตายจักอิหยังเขาก็เว้าอยู่เนาะ
ค่ะ
หักบ่เอาศูนย์ใส่
ค่ะ
หั้นแหล้วบ่เอาศูนย์ใส่เขาว่าพอดีมันออก <laughs> เออ
ออกสองศูนย์เนาะ
ออกสองศูนย์บัดนี้
แต่มางวดนี้บ่พลาดเอาศูนย์เข้าเนาะ
บัดนี้เพิ่นเอา เพิ่นเอาข้อยมาบังเนาะ
ค่ะ
คันว่างวดนี้มันมีศูนย์ก็บ่ฮู้เนาะ
เออ มีศูนย์ก็บ่รู้
มีศูนย์ก็สิ
คนตายก็มีศูนย์นะ
เพราะว่า
จั่งซั้นล่ะแหละเนาะ
ศูนย์เก้าห้า
ก็ฝันก็บ่หลายดอกบอกฝันหั้นข้อยก็ว่าโอ๊ะหกหลายข้อยก็หนีลงเมือข้อยบ่นอนดอก
ฝัน หกจนนอนบ่ได้แม่นบ่
นอนบ่ได้ข้อยหกเหลือ
ผู้ผู้หญิงขึ้นมานั่นนอนบ่
โอ๊ยเพิ่นก็นอนติมันหกเพิ่นก็นอนข้อยว่าจั่งใดนอนบ่จักกวาดจักปัดตั่วบ่นอนดอกข้อยว่าข้อยสิหนีข้อยมันหกอีผู้ใหญ่ข้อยก็นอนอยู่ในเตียงเพิ่นบ่หกลงเพิ่นน่ะบ่บ่ค่อยนอนสิไปนอนมันหก
แต่ว่าคุณยายว่ามีหญิงสองคนนี่คิดว่าเอามาบัง
เออ เอามาบังบ่ข้อยว่าเออ
ถ้าบ่เอามาบังก็เป็นสี่ศูนย์ก็ได้เนาะ
เออ
เพราะว่าคน
เพิ่นเอามาบังก็มีนะ
คนยังมีชีวิตอยู่มานอนเรือนคนตาย
เห็นบ่ เพิ่นเอาข้อยมาบังหั้นเนาะ
ค่ะ
เห็นบ่ผู้ชายสองคนหั้นเด้มันออกหั้นเด้
ค่ะถ้า เอฟซี
บ่เอาศูนย์ใส่เว้ย
ถ้าเอฟ ซี ทางบ้านตีแตกต่างกันกับคุณยายก็คอมเมนต์ใต้คลิปเนาะคุณยายเนาะ
อืมฝันตั้งแต่อ่าเลขออกใหม่เว้ยฝันแต่พู้นน่ะเห็นพ่อใหญ่
ค่ะค่ะขอบคุณสำหรับแนวทางค่ะขอบคุณค่ะคุณยายค่ะ
เห็นว่า ฝันเห็น
มาสรุปตัวเลขของคุณยายคูณเนาะค่ะตัวเลขของคุณยายคูณค่ะหกเก้าห้า หกเก้าห้าคุณยายเพิ่นฝันเห็นสามีที่เสียชีวิตไปแล้วค่ะอยู่เรือนค่ะหรือว่าอยู่บ้านเพิ่นตีเป็นตัวเลขหกเก้าห้าอายุสามีเพิ่นเก้าสิบห้าปีค่ะคุณยายเอาหกเข้าค่ะหกเก้าห้าเก้าศูนย์ห้าค่ะเก้าก็เป็นผู้เฒ่าเสียชีวิตคุณยายเอาศูนย์เข้าตีเรือนเป็นห้าตีบ้านเป็นห้าเก้าศูนย์ห้าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสานกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะป้าบนคนอีสานก็สิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่โชคโชคหมานหมานลำลำรวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังกับตัวเลขของคุณยายคุณเนาะค่ะสวัสดีค่ะ